ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู action ของกบลุงใหญ่ รุ่นนี้เป็นรุ่น มีคิ้วนะครับ มีคิ้วข้างๆ เป็นหน้าตัดสามเหลี่ยมเหมือนเดิม ก็จับคู่กับเบ็ด 2O ยี่ห้อดัง เป็นไม้งานไม้ตาลนะครับ แข็งมากและมีน้ำหนักค่อนข้างที่หนักเลย ก็เป็นขนาด 4.5 เซนตัวนี้ เดี๋ยวลองดู action ของมันครับ น้ำหนักดีมาก ตีไกลมาก ก็ action ก็จะประมาณนี้ครับ นี่หมุนระดับช้า ระดับปลากิน ระดับที่ว่าเราใช้ตกกัน action ก็จะถี่เหมือนเดิมครับ ถี่เทพ นับจากเม็ดน้ำที่ตกข้างๆ จะมีประมาณ กี่เม็ดก็นับเอา ครับผม แล้วก็ ถ้าจะหมุนเอามัน จะเร็วขึ้นมานิดนึง ไว้แข่งกับเพื่อนๆ ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ โคตรโคตรถี่ครับ โคตรของความถี่แล้ว จะหมุนเอามันก็ ยิ่งเร็วก็ยิ่งสับเหมือนเดิม ไม่มีดิ้นไม่มีสาย ไม่มีมุดน้ำ ฟังเสียง โอเค แล้วดูซ้ายมือ ซ้ายมือ หมุนระดับปลากินก็แบบนี้ครับ เหมือนเดิม เป็นงานไม้ตาล 4.5 เซน เดี๋ยวเราลอง นี่ครับ ปั่นยิกเลยฮะ ไดว่าทาทูล่า 6.3 ปั่นแบบยิบเลยครับ ผมเชื่อว่าลองเอารอบ 8 ปั่นกันดูได้ ถ้าแบบว่าจะ เทสกบเทพนะ ลองเอารอบ 8 ปั่นดู ไม่มีมุดน้ำแน่นอนครับ จะเป็นอย่างนี้ มายันตีน ก็ action สวยครับ น้ำหนักดีตีไกล เป็นงานไม้ตาล ก็วัดความเทพกันเลย ไม้ตาล กับ เนื้อไม้ที่มีน้ำหนักค่อนข้างหนัก โอเคครับ ก็รูปลักษณ์แบบนี้ครับ ไม้ตาลกบลุงใหญ่ โอเคครับ แล้วเราได้เจอกันครับ